ตัวขาวๆก่อนที่บอกที่เราไม่อ่านสิกลัวไม่ดำ บ่เป็นหยังบ่ บ่ มาต่อมาต่อมาต่อ <laughs> น้ำมันกูหมูอมน้ำมันขนาดบ่ดิ เอาหยากเอาสาแก๊สนี่เอาคือดำปืดๆให้แก๊สเป็นมะเกาแห้งเนี่ยบาดนี่
เขากลัวไม้ทองหันซ้ำ
เนาะ
อืมบ้านนี้กี่ดี
วันนี้กี่ที่สิตาย ไป คือว่าแม่นฝนสิตก
จักจักโมง มาตาสอน ตาสอน
เพิ่นคือว่า ไปไหวอยู่แต่
เปิดไหมเตอร์
มีงานไปโตแตกแล้ว
บ่มันปิดของกูก่อนพุ่นน่ะ
จะปิดแล้วจะบอก
ปิดมันคือมันต้องเปิดมันต้องใส่ไฟปืนไหม
เปิดแล้วบ่ทางนี่
เปิดแล้วบ่ต่อ
โอ้ยแม่มัน
เปิดแล้วมันปิดกันเนี่ย ได้แล้วเว้ย
ของเป็นหยังนี่บาดนี่
เพิ่นบายว่าบายโมงบายหรอบ่ บ่ไปบวช
บ่เห็นหมองยิ่งนี่เด็ด
เก่งนี่ไงบอกมีปัญหา